สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้บ่ได้กินหลายมื้อหลายเว็นนะครับห่างหายไปนานจุพี่น้อง จุเนื้อสดๆเพิ่นล่มใส่ยามเที่ยงยามบ่ายลงตลาดแลงเนาะอยู่หน้าพ่อเฒ่าครับมื้อนี้บ่มีหม่องบ่มีหม่องห่มนะครับเอาหม่องนี้ละเตาถ่านฮ้างเตาถ่านเก่าหม่องนี้เพิ่นมุงไว้หน้าพ่อเฒ่าครับพี่น้องมื้อนี้มาแจ่วเพี้ยบีสดขมๆคือเก่าล่ะพี่น้องมามากับต้มเอาอ่อนต้มสิอุ่นๆมาซดนำเอาผักกับผักแกล้มมีผักอีเลิศกับผักบัวนะครับผักหอมสะระแหน่กับยอดผักไส่โอ้แมงแมงมีก็มาเลยมาพี่น้องมาบ่เว้าหลายใจห่างโอ้ขาโตะเอา <laughs> บ่ได้ฮ้องขึ้นมาพี่น้องมาบ่ขมอำลังครับอำลำ <laughs> อำลังอำลังอำลำ <laughs> อืมจักสิว่าจั่งใดม่วนแท้ตัวเนาะพี่น้องเนาะพู้นน่ะอืมอืมสูงบินต่ำก็ได้โอ้โอ้เอ้าบินมาแล้วบัดนี้มาเบิ่งมาเบิ่งจุฝูงบินต่ำได้จักหน่อยเนาะโอ้กล้องสังกะสีพี่น้อง <laughs> อืมฟังเสียงเจ้าของกล้องสังกะสีเลยอืมตอนบ่แม่นสี่คูณสี่เด้สิบหกคูณสิบหกเด้พี่น้องอืม ผักอีเลิศพันลงไปบ้า อืม ขมอ่ำหล่ำลงไปอืม คักพี่น้อง เหมือน ขึ้นบ้านใหม่พี่น้องเอ้ย จุกับอันนั้นอยู่พี่น้องแต่ บ่าวท้าวบ่ได้กิน <laughs> สนละวนหลายๆอย่าง ยอดมะระ อื้อ แก่จังหน่อย บรรยากาศมันฮ้อน มันฮ้อนเอาหาหม้องอยู่หม้องเซาก็บ่มีพี่น้องเอ้ย อืม เอาตัวนี้ใส่นำ สามสิบกลีบ กรอบนอกนุ่มในพุ่นนะ <laughs> อืม ซดน้ำต้มขมๆ แบบว่า ขมอำลำลองลงไปนำบ่ เข้าท่าพี่น้อง อืมฮ้องออกๆเลยบัดนี้ อืม จวดจาดมากเลย รสเผ็ด <laughs> คักพี่น้อง กินอยู่นาพ่อเฒ่ายามใดจวดยามนั้นเพิ่นน่ะ <laughs> พ่อเฒ่าเพิ่นก็บ่กินนำเด้พี่น้องเนื้อ เพิ่นบ่จวดนำ อื้อ ฮองท้องเลยเด้อบาดนี้ ฮองท้องแล้วก็ยาวเนาะพี่น้องเนาะ กินนี่ดอกคันตัวมันยาว โอ้ อืม อืม เป็นเมนูที่ กินบ่เบื่อพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้น อื้อ ครึ้มมาแล้วบาดนี้ ว่างหันหาฮ่มก็บ่มี อืม โอ้ย มาซี้เข้าหูคัก ซี้เข้าคักเข้าแน่เลย ยินๆๆๆเข้าเลย อื้อหือ เหงื่อ เหงื่อเต็มทีบเลยพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ ความเผ็ดมา ความเผ็ดมา น้อง น้อง สองคนเพิ่นก็มาแล้วบัดมาลัดกัน โอ้ ใส่สามสิบกีบ น้ำคักเดี๋ยวฝูงบินต่ำนี่ไหม ไปจัดแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ จ้าบ่าวท้าว กินยามใดก็ ห่วยว่ามัน แซ่บคักยามนั้นอยู่เด้ อืม อืมพันกันมาเลยพี่น้อง เอ้า มาตอม มากวนดีครับ <laughs> ฝูงบินต่ำก็ได้ อืม บ่ได้กินดน ใส่ สิบหกคูณสิบหก อืมคักพี่น้องคัก เล็งใส่แต่หางเนื้อแบบ ยำก็กึบกึบดีขนาด มา แจ่วก็ได้พี่น้องเอ้ย ตัวนี้คำบังหันมีคันแท่หน้าหก สู้แควด้วยขนาด อืม มันตอนใหญ่ เอาทีละตอนน้อยๆ <laughs> อืม ซดใส่ให้พี่น้อง อืม ขมบี อำลำครับ คันบ่ใส่ขมมันก็บ่แซ่บเนาะพี่น้อง อืม มืดเลยบัดนี้ โอ้ย คักหลาย เอา เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ว่ามันคักอยู่พี่น้อง เพราะว่า บักหลาย ใส่แจ่วก็เบิดพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ แจ่วถ้วย อันนี้เปลี่ยนถ้วยนะครับ มันสิอันนั้นจักหน่อยนะครับ เป็นใหญ่ๆเป็นก้นอ่องๆจักหน่อย เอา ซดใส่ว่าซั่นขมอำลำโอ้แซ่บนะครับ ผักก็บ่อันนั้นปานใด กินข้าวฮองท้องแล้วก็ใส่เนื้อสดๆครับพี่น้อง ขาล่มใหม่ๆ อุ้ยคัก <laughs> บ่ได้กินโดน อืม ยังค่าเผ็ด <laughs> อืมเผ็ดคักอยู่พี่น้องกัดบักพริกใส่มันจังคักมันจัง แบบว่า สะใจ <laughs> เอาขอบคุณพี่น้องนะครับทุกๆท่านที่จะติดตามรับชมนะครับมื้อนี้หาหม่องถ่ายบ่มี มานี่ละ เตาถ่านเก่านะครับ พ่อเฒ่าเพิ่นมุงไว้แต่ว่าเตาถ่านพังแล้ว นะครับก็มานั่งห่มหม่องนี้เออพอได้เซาพอได้อันนี้ มันสิ เป็นเบี่ยงๆจังได๋ล่ะพี่น้องตะเว็นคุมื้อนี้มันค่อยไปไปทางใด จักทิศใดเนาะบ่าวท้าวก็เว้าบ่ถูกแต่ละหม่องมันก็บ่คือกันนะครับเอาขอบคุณพี่น้องนะครับสู่ผู้สู่คนที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับบ่ว่าสิเป็นทางช่องทางอ่า YouTube นะครับ Hagna Channel แล้วก็ทางเพจ Facebook บ่าวท้าวเป็นภาษาไทยแล้วก็เข้ามา Hagna Channel เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับบ่ว่าสิเป็น TikTok ก็แล้วแต่บ่าวท้าวบ่ได้เล่นนะครับพี่น้อง ไปเห็นใน TikTok ก็บ่แม่นช่องบ่าวท้าวเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นก๊อปไป ไอ้ที่ก๊อปไปหลายๆนะนะครับ บ่าวท้าวเคยลงอยู่ สามสี่ คลิปนั่นล่ะ แต่คงคงบ่าวท้าวเองนะ แต่บ่าวท้าวบ่ได้บ่ได้เฮ็ดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ถามมาอยู่นะครับ เห็นลงคลิปมื้อนี้ มื้อนี้ก็เห็นขึ้นนะครับ เพิ่นเพิ่นก๊อปไปเนาะพี่น้อง เอาก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่แจ้งข่าวแจ้งข่าวมานะครับ เอาฝากพี่น้องคือเก่านะครับ คลิปนี้มักกะไลถือใจกระแจบ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ